สวัสดีค่ะ พอเข้าพยากรณ์อากาศประจำวันนะคะบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันอังคาร 29 ตุลาคม 2567 ค่ะสถานการณ์บ้านเรานะคะ จะมีการจะได้ตามฟังดูค่ะ เริ่มจากแผนที่จอกับผิวพื้นนะคะหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณภาคกลางและหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะกำลังแรงปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนกลางค่ะ ภาพถ่ายดาวเทียมชนิดไออานะคะภาคใต้มีเมฆเป็นส่วนมากค่ะ เรดาร์ชุมพรนะคะตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงกำลังปานกลางค่ะบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรและสุราษฎร์ค่ะ เรดาร์สิงห์ผะนะคะตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางค่ะบริเวณจังหวัดสงขลายะลาและนราธิวาสค่ะ แล้วอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งตะวันออกอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้วัดได้ 35.5 องศาเซลเซียสที่ท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชจังหวัดนครศรีธรรมราชภูมิต่ำสุดวันนี้วัดได้ 23.4 องศาเซลเซียสที่ตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ รายงานปริมาณฝนสถานี4 ชั่วโมงนะคะภาคใต้ฝั่งออกมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางกระจายค่ะ ปริมาณฝนมากสุดเมื่อวานนี้วัดได้ 25.4 มิลลิเมตรที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะ พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งออกสกาทั่วไปมีฝนฟ้าคะนองหลายพื้นที่และมีฝนหนักบางแห่งค่ะอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 24-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 32-34 องศาเซลเซียสค่ะก็ให้ประชาชนระมัดระวังอันตรายที่เกิดจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงด้วยค่ะ คลื่นลมนะคะจะเป็นลมตะวันตกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงห่างฝั่งทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ บริเวณฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณฝนฟ้าคะนองค่ะ คาดหมายสภาพอากาศ 7 วันข้างหน้านะคะระหว่างวันที่ 29 ตุลาถึงวันที่ 4 พฤศจิกาค่ะภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนและตอนล่างนะคะจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ค่ะและมีฝนตกหนักบางแห่งตลอดช่วงค่ะ ก็จบข่าวพยากรณ์อากาศเพียงแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน